อ้าวใหม่ครับใหม่ข้างเดียวบานนี่เปิดฝา ใหญ่ๆจูดเลยนี่ นี่ข้างๆ ก็ปล่อยไว้ จากปกติเฮ็ดอยู่ฝั่งละสองรู เพิ่มเข้ามาอีกรูหนึ่งให้ลมมันเข้าก็เป็นฝั่งละสามรูบาทนี่ เดี๋ยวจะอธิบายตอนแรกก่อน ตอนแรกนี่ผมจูดปุ๊บนี่จูดแล้วทั้งสี่นะครับ จูดเสร็จปุ๊บก็เอาปิดเลย ปิดได้จักหน่อยบ่บ่บ่ถึงบ่ถึงห้านาทีผมก็โกบ ควันก็ออกดีปกติบ่มีหยังโอ้ยเป็นแต่ติดแห้งควันกุ้ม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 ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งลีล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 ง อ่าแล้วเปิดเบิ่งบานี่มูนอุยปุ้ยบานี่ ไม้ที่ชื่ออ่าเป็นอ่าหน้าหน้าไม้นะครับที่ก่อไว้ให้มันขึ้นไฟมันก็มอดไปไม้บ่ติด รอบสองเปิดไม้บาด ก่อขึ้นใหม่ ก่อขึ้นบาดนี่เผาไปประมาณโอ้ ชั่วโมงหนึ่งบาดนี้เอากาไว้ให้มันติดคักๆเลยปล่อยไว้ชั่วโมงหนึ่งบาดนี้ ก็เลย ติดดีแล้วปิดบาดนี้ หู้ข้างๆปิดหมดเหลืออยู่ประมาณคักคืบหนึ่งเปิดไว้สองข้างให้ลมให้ควันมันออกให้ควันก็ออกดี บ่ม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 ค่อยๆลงค่อยลงค่อยลงค่อยลง จน ลมบ่ควันบ่ออก บาดเทนี้รอบสามมาบาดนี้เอาเบิ้งบาดนี้รอบสามครับนี่ โอ้ย ไข่ตัวมันเป็นฝาเหล็ก มันก็ยังลือง่ายเคลียร์ขี้ดินออกก็ยังพ่ออันนี้ได้ บาดทีนี้ก็เปิดเอาเบิ้งบาดนี้จูดบาดนี้ อ่าอธิบายรอบสามก่อนรอบสามนี่ ไม้ที่ร่องอยู่ขวางข้างล่างนะครับไหม้หมดเลยแถบหนึ่งประประมาณประมาณไม้บรรทัดฟุตหนึ่งนะครับ แต่ไม้เทิงๆที่ผมเรียงอ่าลักษณะตาม ตามอ่า เออมาตามยาวเนาะตามยาวก็ตามขวางตามขวางน่ะไหม้หมดอยู่ข้างล่างประมาณชั้นที่หนึ่งหอชั้นสี่ แล้วชั้นที่หามาเป็นไม้ตามยาวบัดนี้บ่ไหม้บาด บ่ไหม้จังใดบาดนี้เอาเบิ้งปล่อยเบิ้งบาดก็เลยปล่อยบาดนี่แหละครับ อย่างที่เห็นนี่แหละครับให้ควนออกคักๆเบิ้งบาด เอาให้มันเป็นเทาเบิ้งบาดนี้ นั่นเห็นบ่มันติดให้มันติดคักเบิ้งว่าซั่น ไม่นี่ไม่บักขามได้ครับนี่มันให้มุนคักๆพุ่นแล้วเอาให้มุนเอาให้คักว่าซั่น นี่ล่ะ ก็ถือว่า อย่างที่บอกครับมันเป็นฝาเหล็กมันก็เลยบ่เมื่อยอัน บ่เมื่อยคือจังดินเดี๋ยวไปเบิ่งเตาดิน เตาดินตัวนี้ นี่เตาดินตัวนี้นี่ นี่ครับเตาดิน นี่ เตาดินครับนี่เผามาประมาณสี่มือหามือครับมื้อนี้ นี่อันนี้ยุบยุบคักแห้งขาว่าแบบปล่อยควันบ่ค่อยออก แบบว่าให้เห็นเห็นควันอยู่ก็เลยปิด กะกะว่าคำนวณแล้วว่ามันคือสิบ่สุด มันก็ยังสุดอยู่คือเก่า นี่ครับเหลืออยู่ประมาณสักสองเมตร นี่นะสองเมตรแต่ก็ยังปิดเนินอยู่ อ่ามีระดับสูงอันนี้ระดับต่ำ เฮ้ย อันนี้ก็ค่อยๆแท่งไปขี้ดินแห้งครับนี่ ขี้ดินทรายเป็นขี้ดินแห้งยังแห้งอยู่ครับนี่ ผมก็ค่อยๆเอาน้ำรดเอา ส่วน ตัวใดก็ยัง รู้แต่ว่ารู้นี่มันก็รู้บ่หลายครับเพราะว่าผมอัดเฟืองข้างๆนี่ หลายอยู่อัดอัดแน่นนะนะบ่แม่นหลายอัดแน่นบัดนี้เนี่ยแหละขี้ดินมัน อ่าไหลใหม่ปุ๊บเฟืองนี่คันว่าอัดแน่นๆมันก็บ่ใหม่ วัดบ่ใหม่แล้วนี่ล่ะ <laughs> มัน มันก็สิเหลือไม้สนทีล่ะ เออแต่ก็บ่เป็นหยังดอกอ่ะ ก็ยังก็ถือว่าใหม่อ่ะ ก็ถือว่าเป็นทานอยู่ดอกกลางๆหัวก็ส่วนส่วนส่วนซ้ายส่วนขวานี่ก็เหลือก็สร้างหัวมัน ก็ยังมาเป็นเชื้อไฟได้ นี่เนี่ยอ่ายังมาเบิ่งตัวนี้ตัวนี่ เอ้ย ตอนแรกก็กะว่าเออเห็นไม่ติดแล้วก็เลยอ่ะนี่เห็นไหมครับไฟลุกขึ้นบึ้มๆอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วบึ้มบึ้มอีกแล้วไฟก็ได้เอ้ยควรไงก้มเลย เบิ้งมันสิออกมาเป็นแนวไหนรอบสามนี่ เดี๋ยวว่าสิปล่อยเปิดไว้จังซี่ล่ะ เปิดไว้จักหน่อยแล้วก็จะเอาฝาเหล็กนี่ปิดปัจจุบันสิบ่ สิบ่เอาดินปิด สิบ่เอาดินกั้นทางนั้นนะครับที่ควรออก สิมาปิดทางนี้เบิ่งลองเบิ่งแล้วก็เปิดหูแล้วเนาะ ก็สิลองเบิ่งคันว่ารอบสี่นี่ก็จักเสียจังไดต่อ เนาะ อ่ะเดี๋ยวจังว่ากันเนาะคลิปหน้าคลิปนี้เนี่ยโอ้ย สนุกสนานแน่ครับพ่อแม่พี่น้องเอ่ยเท่านี้ก่อนนะครับ